You know I love it when the music's loud, but come on, strip that down for me, baby. Now there's a lot of people in the crowd.
Hello 大家好ค่ะวันนี้ครูลิสาจะ带你们出去玩นะคะ จะพาทุกคนออกไปเที่ยวกัน แล้วก็สอนคำศัพท์ข้างนอกนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะไปกันที่เก้าคงจิ๋วบาร์แปลว่า rooftop bar นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลัง上电梯上电梯แปลว่าขึ้นลิฟต์นะคะ เราจะไปกันที่38楼38楼ชั้นที่38นั่นเองค่ะ38楼老师是一个人去的老师ไปคนเดียวเนาะ这是卫生间เป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ我们来看外面外面呢这里的风景还不错了ทิวทัศน์นะคะก็ไม่เลวเลยทีเดียวเนาะตรงนี้เนาะเราซื้อไปตอนกลางวันนะคะ下午老师下午去老师觉得晚上去呢人特别多ถ้ามาตอนกลางคืนนะคะโอ้คนเยอะมากเลยเนาะฉะนั้นเนี่ยเราซื้อจะมา喝水果茶เป็นชาผลไม้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากกินค็อกเทลเนาะก็จะเป็นแบบ鸡尾酒鸡尾酒ก็คือเป็นค็อกเทลนั่นเองเนาะหรือว่าเราจะเป็น啤酒ก็คือเบียร์酒ธรรมดาคือเหล้านั่นเอง我们来看一下食品食品แปลว่าของกินนะคะ食品ในที่นี้เนี่ยมันเป็นตัวทาโก้นั่นเองตัวทาโก้นี่ก็นี่เราช่วยหยิบมาเป็นอะโวคาโดนะคะ中文叫牛油果เรียกว่า牛油果牛油果นั่นเองค่ะ牛ที่แปลว่าวัวเนาะ油ที่แปลว่าน้ำมัน หรือแปลว่ามัน果果ตัวเดียวกับ水果นั่นเอง ก็คืออารมณ์เหมือนเป็นแบบผลไม้ที่มันรสชาตินมๆแล้วก็มันๆนั่นเองแปลได้ตรงตัวมากภาษาจีน อันนี้แพนเค้กนะคะ เราเรียกว่า煎饼煎饼คือแพนเค้กนั่นเองค่ะคำศัพท์คำต่อไปค่ะ高楼大厦高楼大厦แปลว่าตึกสูงแล้วก็ใหญ่ค่ะ คือตึกสูงละฟ้า晚上นะคะ เรามาต่อกันที่ซุปค่ะ ซุปภาษาจีนเราใช้คำว่า汤喝汤คนจีนใช้喝汤นะคะ Hello 新的一天开始ค่ะ今天เรา是来吃牛排คือสเต็กวัวนั่นเองค่ะ ถ้าสเต็กหมูใช้คำว่า猪排晚上好ค่ะ今天นะคะเรา是要去清莱เชียงรายนะคะ แต่ถ้าเชียงใหม่คือเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เรามาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับบนเครื่องบินนิดหนึ่งคำศัพท์แรกเลยคือ登机口登机口คือประตูขึ้นเครื่องนั่นเองค่ะ เมื่อเราถึงตรง登机口แล้วนะคะ เราก็ต้องหยิบ机票ค่ะ机票机票คือตั๋วเครื่องบินนั่นเองค่ะ เราเรียกว่า机票เนาะ แต่ถ้าตั๋วรถไฟเราก็เติมคำว่า火车เข้าไปแทนเนาะ ก็กลายเป็น火车票คำศัพท์ต่อไปค่ะ 靠窗靠窗靠窗นะคะ แปลว่าติดหน้าต่างค่ะ ใครอยากได้ที่นั่งติดหน้าต่างเราใช้คำนี้เลยค่ะ 靠窗靠窗นี่อันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราชื่อ坐飞机坐飞机แปลว่านั่งบนเครื่องบินนั่นเอง เราชื่อเป็นที่นั่งแบบ靠窗เนาะ靠窗แล้วเราชื่อก็工作ด้วย <laughs> 一边听音乐一边工作นั่นเอง ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ตอนนี้นะคะเครื่องบินกำลังจะ landing นะคะ ภาษาจีนใช้คำว่า飞机正在降落飞机正在降落คือเครื่องบินกำลังจะ landing นั่นเองค่ะคำตรงกันข้ามนะคะ คือคำว่า起飞ที่แปลว่า take off นั่นเองค่ะ飞机正在起飞老师正在吃饭นะคะ吃饭คือกินข้าว这是周围的风景เป็นทิวทัศน์รอบๆนะคะ周围的风景餐厅นะคะแปลว่าร้านอาหารนั่นเอง这个是饮料饮料饮料คือเครื่องดื่มนะคะ山顶风太大了山顶นะคะแปลว่ายอดเขาไทแปลว่าเกินไปต้านะคะแปลว่าแรง มันแปลว่าบนยอดเขาลมพัดแรงเกินไป ปกติแล้วเนี่ยคำว่าต้านะคะ มันจะแปลว่าใหญ่ใช่ไหมแต่ในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้กับลมนะต้องใช้คำว่าต้า太阳落山了แปลว่าตะวันตกดินแล้วนะคะ หรือเราเรียกคำหนึ่งว่า日落日落แปลว่าตะวันตกดินได้เหมือนกันค่ะ今天老师又回曼谷了曼谷คือกรุงเทพนะคะ今天老师又回曼谷了ก่อนจากกันในวันนี้นะคะเราชื่อขอทวนคำศัพท์นะคะเราชื่อนั่งเข้าช่วงเข้าช่วงเป็นที่นั่งแบบติดหน้าต่าง飞机正在降落飞机正在降落ตอนนี้นะคะเครื่องบินกำลังจะ landing นั่นเองค่ะ landing เนาะเราใช้คำว่า降落แต่ถ้าเกิดเป็น起飞แปลว่า take off นั่นเองค่ะ再见青来晚上好ค่ะ今天老师来吃寿司寿司寿ตัวนี้นะคะเป็น寿ตัวเดียวกับ长寿ที่แปลว่าอายุยืน长寿的寿นะคะ今天老师跟我的学妹一起吃饭学妹แปลว่ารุ่นน้องผู้หญิงนะคะ吃完饭老师就来这家店นะคะ是曼谷香氛品牌曼谷แปลว่ากรุงเทพเนาะ香氛แปลว่าพวกที่มีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ品牌แปลว่าผลิตภัณฑ์นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยเราซื้อมาร้านนี้นะคะร้านนี้คือเป็นร้าน香氛品牌ก็คือเป็นร้านที่เป็นพวกเกี่ยวกับพวกของหอมๆนั่นเองค่ะเราซื้อหลาย干嘛呢เราซื้อมาทำไมเราซื้อหลาย买礼物นั่นเองค่ะเราซื้อมาซื้อของขวัญนะคะ有蜡烛蜡烛คือเทียนนะคะ แล้วก็มีพวก浴液นะคะ浴液แปลว่าครีมอาบน้ำสบู่อาบน้ำค่ะ老师觉得这里的气氛不错นะ老师คิดว่าบรรยากาศร้านนี้คือแบบไม่เลวเลยทีเดียวเนาะ一走进来就有香香的味道เวลาเดินเข้ามาเขาก็จะได้กลิ่นแบบหอมๆนั่นเอง销售员正在给我包装礼物ตอนนี้พนักงานขายนะคะกำลังห่อของขวัญให้กับ老师อยู่นะคะ包装แปลว่าห่อ礼物แปลว่าของขวัญค่ะ老师就拍到这吧再见ค่ะ拜拜ลืมกด订阅 subscribe แล้วก็点赞กดไลค์ด้วยนะคะ。